เค่ขี้เหล็กมะม่วงก็สุกได้ มะม่วงเป็นหนึ่งในผลไม้ที่เราชอบรับประทาน แต่กว่าที่เราจะได้รับประทานมะม่วงสุกนั้น ทราบหรือไม่ว่าได้ผ่านกระบวนการใดมาบ้าง ใบขี้เหล็กเป็นใบไม้ที่ใช้ในการทดลองนี้ สามารถหาได้ตามภูมิลำเนาของเรา อุปกรณ์ หนึ่ง ตะกร้าจำนวนสามใบ สอง กระดาษหนังสือพิมพ์ สาม เทอร์มอมิเตอร์ สี่ เครื่องชั่ง ห้า กระป๋องน้ำ หก ใบมะยม เจ็ด ใบสะเดา แปด ใบขี้เหล็ก วิธีการทำ หนึ่ง กรุตะกร้าด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ สอง ทดสอบความแก่ของมะม่วง สาม ชั่งใบมะยม ใบสะเดา และใบขี้เหล็ก วัดอุณหภูมิของใบไม้ทั้งสามชนิด นำมะม่วงใส่ในตะกร้าทั้งสาม วัดอุณหภูมิตะกร้าที่มีใบสะเดา ใบขี้เหล็ก และใบมะยม ปิดกระดาษหนังสือพิมพ์ให้สนิท และวางไว้ในที่ร่ม วัดอุณหภูมิโดยไม่เปิดกระดาษหนังสือพิมพ์ออก เปิดดูจะเห็นว่ามะม่วงเริ่มสุก ทดสอบด้วยการชิม ผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาวกชพรรณ ภู่สิงขร สอง นางสาวสุวรรณาสุขวิเศษ สาม นายอำนาจ ทินราช นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง โรงเรียนห้วยหินพิทยาคม